ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณแม่ออยนะคะ ป้อนอ้อยนะคะ ออนไลน์สามร้อยคะแนนค่ะ
เอาขอบคุณครับยังครับดีๆครับสวยๆครับดิครับ
ให้กับขุนแสนล้านค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราป้อนให้เลยนะคะ มีอ้อยนะคะ อ้อยถุงละ ยี่สิบ คะแนนนะคะ เผื่อแม่ๆท่านไหนอยากป้อนออนไลน์นะคะ ก็สามารถทักมาได้เลยนะคะ ป้อนให้เลย วางไว้ก่อนก็ได้
มานะ
ขอให้แม่ออยเฮงเฮงรวยรวยนะคะ กิจการงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ โชคดีมีโชคตลอดปีหกเก้าตลอดปีตลอดไปเลยนะคะ ขอบคุณที่เมตตาขุนแสนล้านนะคะ นี่นะคะ อ้อยนะคะ สามร้อยคะแนน ตัวใหญ่มากนะคะพี่แสน พี่แสนมา on tour นะคะ on tour เชือกเดียวนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักผ่อนแล้วนะคะ
อะไรนะ เจ็บปะ
ดูดูกวักกวัก
มา มาเนี่ย
ขอบคุณแม่ออยค่ะ
เอาขอบครับนี่ครับดีๆครับ มาก่อนมา